ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีป้าสมบัตินะคะค่ะก็ป้าสมบัตินะคะเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้ทานผลิตภัณฑ์เบต้าจินซีนะคะอยากทราบว่าก่อนหน้าที่ป้าจะทานเบต้าจินซีอะค่ะป้ามีอาการอะไรบ้างอะคะ
มันเป็นโรคพุ่มเรียกโรคพุ่มพวงอะเนาะมัน
ค่ะ
หลังมันจะแข็งมันจะปวดหลังหลังแข็งแล้วก็หัวเข่าเนี่ยเวลานั่งห้องน้ำมันนั่งไม่ได้มันลุกไม่ได้
อืม
มันจะต้องนั่งแบบอย่างนี้ชักโครกสูงๆแบบนี้แค่นี้ก็พอกินตัวนี้เข้าไป ประมาณสัก แผงเนื้อ
ค่ะ
มันก็เลยนั่งเองลุกเองอะไรเองคล่องตัวขึ้น
แผงเดียวเนี่ยเหรอคะ
แผงแรกเลยอะกล่องขาวเนาะมันที่แรกมันมาแผงแรกก็กินหมดแผงปุ๊บ
ป้า อ๋อ แล้ว แล้วป้าทานยังไงนะคะ วันละ
ตอนเย็นแค่เม็ดเดียวเขาให้2 เม็ดไม่เอาเสียดายกลัวหมดเร็ว
ค่ะ
แต่คนมาส่งที่มอไซค์มาส่งนะเขาสั่งให้กิน2 เม็ดเขาบอกโรคนี้มันโรคเรื้อรังก็บอกว่าไม่เอาอ่ะเอาเม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันหมดแล้วช่วงเราไม่มีตังค์สั่งกินไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ก็ กินหมดแผงมันได้ผลก็เลยทีนี้ก็เลยปล่อยข่าวให้คนอื่นเขารู้
อืม
ก็เลยสั่งกินเรื่อยๆมา
เรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะแล้วอาการ
มันก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ดีขึ้นมาก่อนตอนที่ลุกออกจากเตียงอ่ะ จะต้องมีราวผ้าราวเหล็กวางอยู่ข้างหน้าแล้วตอนจะลุกต้องโหนราวเหล็กลุก แล้วก็ตอนนอนห้ามนอนกลางเตียงต้องนอนริมขอบเตียงเอาขาลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาตัวลุก
โอ้ ค่ะ
ปกติที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้
ค่ะ
พอกินยาตัวนี้แล้วก็นอนกลางเตียงก็ได้ลุกเองได้อะไรได้
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็คือเดินไปไหนมาไหน
ถ้าเข็มขัดไม่รัดก็คุยอวดปลาเล็ก
อ๋อเข็มขัดที่รัดนี่รัดเพื่อ
ไม่ให้มันปวดนะหมอเขาให้มามันปวดแล้วแบบถ้าไปไหนถ้าไม่มีไปนี่ถ้าปวดจะจัดมันจะทรุดตัวลงนะ
อ๋อไม่ให้ปวดหมอให้มา โอ
ต้องรัดไว้ต้ลอดแล้วพอกินตัวนี้ก็เลยบางทีไปไหนก็ลืมไม่ต้องรัด
ค่ะ อ๋อก็หลังจากที่ทานเบต้าจินซีมานี่ก็คือไม่ต้องรัดเข็มขัดแล้วเนาะเดินเหินสะดวกลุกจากเตียงตอนนอนก็สะดวก
ไม่ต้องรัดเข็มขัด สะดวก ไม่ต้องโหนราวเหล็กไม่ต้องอะไรเมื่อก่อนมันจะมีราวเหล็กแล้วก็นอนต้องนอนริมขอบเตียงพอเราจะลุกปุ๊บก็เอาขาลงก่อนแล้วตัวค่อยลุกทีหลัง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
มันง่ายงั้นแล้วก็เลย คุยให้พี่ให้น้องฟังไปเรื่อยๆแล้วมาคุยให้ป้าเล็กฟัง กันแล้วชักจูงชวนกันกินก็เลย
อ๋อก็ ค่ะก็คือเรากินดีก็อยากบอกต่อเนาะได้บุญเนาะค่ะ
บอกต่อกันไปเรื่อยแล้วพี่สาวกินด้วย
ค่ะ
คนที่อยู่แล้วก็หลานกินอีก
อืม
มันเป็นน้ำมูกตลอดไอเด็กคนเนี้ย
ค่ะ
ลูกบดา
ค่ะ
มันอายุ15แล้วมันเป็นน้ำมูกกืดกืดตลอดคราวนี้ก็ ให้กินครึ่งเม็ด กินมาประมาณ
ค่ะ
โอ้หลายวันเหมือนกันเนี่ยประมาณ10 วันแหละไอเด็กคนเนี้ย
อ่าฮะแค่วันละครึ่งเม็ด
แล้วมันก็หายไปเลยจมูกที่มันกึดกึดกึดอ่ะ
อุ้ย หนูขนลุกเหรอคะนี่คือไอ้
มันแบบมันจะกืดตลอด
จมูกนี่เขาเป็นมานานแล้ว
เป็นมานานตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะตั้งแต่เล็กๆแต่ตอนนี้อายุ15แล้วเนาะ
อ๋อตั้งแต่เด็ก แล้วกินแค่วันละครึ่งเม็ด
ก็กินครึ่งเม็ด
แค่ประมาณ10 วัน
เดี๋ยวนี้เขาดีแล้วจมูกเขาโล่งเหมือนเขาไม่มีอาการอะไรแล้วอ่ะ
อืม
ก็เนี่ยกินกันอยู่ก็ถึงสั่งมาเยอะๆนั่นก็กินกันอยู่อย่างนี้เนี่ยกินวนเวียนกันตามพี่ตามน้องตามอะไร
ค่ะค่ะ อื ม อ๋ออย่างนี้ต้องถามป้าสมบัติละถ้าจะให้คะแนนเต็ม10คะแนน10คะแนนเนี่ยป้าให้เบต้าจินซีกี่คะแนนคะเนี่ย
เนี่ย ก็บอกว่าให้เต็มให้เปอร์เซ็นต์เต็มเปอร์เซ็นต์นั่นเอาให้เต็มเลยบอกมา
ให้เต็มเลยนะ เพราะเราก็บอกต่อไปทั่วเนาะ
เพราะว่าคนที่เข้าไปกินคนในตลาดน่ะ
ก็
เขาเป็นอัมพฤกษ์แถบเดียว
ค่ะ
เขาดิ้นไม่ได้อะแถบนึงนิ้วเนื้อตีนเตนดิ้นไม่ได้นี่ก็ เขาเห็นเดินไปตลาดเขาก็เรียกเขา ก็เลยเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ
เขาสั่งไปให้ญาติเขากิน เขาบอกจากเดี๋ยวนี้นอนปลายนิ้วมือกระดุกดิกได้แล้วอะ ยายดำเย็บผ้ากลางตลาดอะญาติเขา กินไป เขาบอกหมดไป วันที่เขาสั่งไว้นะ เขาบอกหมดไปแผงแล้วให้เขากินมาละ2 เม็ดหมดแผงแล้วเมื่อวานไปหามาเขาบอกนิ้วกระดิกได้แล้วนะ
อืมจากที่กระดิกไม่ได้เลยตอนนี้กินไปแค่แผงเดียวกระดิกได้แล้ว
เขาเอาหมอไปนวดแล้วคราวนี้เขาทนไม่ไหวคนแก่นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าอย่าไปนวดเขาโรคเนี้ยถ้านวดแล้วเหมือนซ้ำ
ค่ะ
เอายาตัวนี้ลองไปลองดูมันก็ไม่แพงหรอกเดี๋ยวจะสั่งให้
อืม
เพราะว่านับถือกันเป็นญาติพี่น้องกันเนาะก็ถามเขาว่าถ้าสั่งไปให้พวกพี่น้องกินเนี่ยต้องให้ราคาป้าสั่งนะเขาบอกได้ก็เลยสั่งมาให้เขา
ค่ะ
เขาก็บอกอยู่
ก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรพิเศษนะคะที่เราคัดสรรมาเลยนะคะก็ถือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะป้าแล้วมันเข้าไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ของเราเนาะ
แล้วเนี่ยป้ากลัวอยู่ที่ว่าเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยหมอมันสั่งให้ระวังกามก็นึกบอกเดี๋ยวเขามาวันนี้จะปรึกษาดูสิ
ค่ะ
ว่ากินยาตัวนี้ไปมันจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมทางเรื่องกระดูกกรามอะไรเงี้ยหมอเขาสั่งมาบอกให้ระวัง
ค่ะ อืมค่ะก็
เขาบอกมันอันตรายที่ว่ากระดูกมันพรุนมาหลายปีแล้วอะ
อืม
ตั้งแต่พ.ศ. 43อะเป็นมา
ค่ะ ก็ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันกับกระดูกค่ะแต่ว่าถ้าเรากินไปมันจะไปฟื้นฟูทำให้ร่างกายเรามีเรี่ยวมีแรงขึ้นก็ถ้าเกี่ยวกับกระดูกอาจจะต้องทานแคลเซียมเสริมเข้าไปนะคะ
ทานอยู่แคลเซียมก็ทาน
ค่ะนั่นก็จะช่วยดูแลกระดูกของป้าได้ด้วยแล้วก็คู่กันกับผลิตภัณฑ์เบต้าจินซีก็ไปฟื้นฟูกำลังฟื้นฟูเซลล์ของเราเนาะ
จ้ะ นี่ก็กินทั้งไอ้นี่แล้วก็กินทั้งตานะกินสองอย่างนะเนี่ยทุกวันเนี่ย
ทานผลิตภัณฑ์สายตาด้วยนะ
อยากหายอ่ะ
โอเคค่ะป้าสมบัติคะถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีผู้ฟังนะคะที่ฟังเสียงสัมภาษณ์ของป้าหรือว่าคนที่เขาดูคลิปที่เราถ่ายทำของป้าไปเนี่ยนะคะถ้าเขาอยากมา ขอความรู้อยากมาถามป้าว่าทานแล้วดีจริงหรือเปล่าป้าเป็นหน้าม้าไหมมีตัวตนใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมาได้มาเจอป้าได้นะคะ
ได้ป้าไม่ได้ไปไหนอะอยู่แต่บ้านนั่นแหละที่ห้องเช่า
ค่ะอยู่ที่นี่เนาะป้าอยู่ที่ไหนคะเนี่ยบ้านเลขที่
เนี่ยอยู่น่ะ อยู่ห้องตรงนั้นเลยห้องเช่าตรงนั้นเลยไม่ได้ไปไหนที่สาวขายน้ำแข็งก็อยู่กันตรงนั้นแหละประจำ
บ้านน้ำแข็งนะคะบ้านเลขที่อะไรนะคะป้าสมบัติจำได้ไหม
ฮะ
185 185 185
185
อ๋อบ้านเลข
ทับ1
อ๋อตรงนี้เป็น185
185/2/3
ทับ3
เออ
อืมใช่ 185/3ใช่ห้องตรงนั้นไม่ได้ไปไหนประจำตรงนั้นแหละ
ค่ะ 185/3นะคะ
บึงสีไฟ
บึงสีไฟนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ
อ่า จ้าจ้าจ้า
ก็มาเจอป้าสมบัติก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์เบต้าจินซีแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะก็มาสอบถามกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณป้าสมบัติมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลเราขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า จ้า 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 เอากล่องเปล่าใครเนี่ย